ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเอาล่ะไปรับชมคลิปกันได้เลย ก็วันนี้นะครับก็จะมาทำการอัปเดตนะครับจำนวนเงินที่ผมได้ทำการแลกจากแอปทำแบบสอบถามนั่นเองว่า หลังจากแลกไปแล้วจะเป็นยังไง ก็ได้ทำการแจ้งมาใน Gmail นะครับว่าจะส่งของรางวัลจากแอป Gym Research นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวแอปนี้มีเนื้อหายังไงบ้างนะครับ กดไปนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นว่าเรียนสมาชิก หลังจากนั้นก็คือข้อความการจัดส่งของรางวัลนะครับ ก็เป็นจำนวนเงิน 90 บาทนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ใน 3 ฉบับเนี่ยก็จะเนื้อหาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเช็คในนี้ดีกว่านะครับ ก็คือใน truemoney wallet ของเรานะครับว่าเข้าหรือเปล่า ก็จำนวน 90 บาทนะครับ 3 ฉบับก็เป็น 270 บาทนะครับผม ก็เข้านะครับสำหรับแอปทำแบบสอบถามตัวนี้ได้จริงนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ ผมก็จะวางลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายกับในคอมเมนต์สามารถที่เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนื่องจากท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันดาวน์โหลดแอป ช่วยกันทำกิจกรรมนะครับ จากช่องของผมเนี่ยผมก็จะมีของตอบแทนเป็นซองอั่งเปาตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ยิ่งได้เยอะผมก็ยิ่งแจกเยอะนะครับ ไม่กักไว้เลย ก็เป็นจำนวน wallet นะครับ50 บาทนะครับจำนวนคนที่รับเนี่ย45คนนั้นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของเจ้าตัวซองอั่งเปาตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยก็จะทำการแจกในคลิปหน้านะครับ ก็ภายในวันนี้นะครับ ไม่มีวันอื่นแน่นอน ภายในวันนี้แน่นอนนะครับผมในคลิปถัดไป ก็อาจจะเป็นชื่อคลิปแจก wallet นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถที่เข้าไปรอรับกันได้เลย ซึ่งถ้าอยากได้กันบ่อยๆเนี่ยก็ช่วยกันดาวน์โหลดแอปผ่านที่ผมโพสต์ได้นะ แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ